สวัสดีครับทุกคน ทักทายครับ วันนี้จะสาธยายเรื่องเรื่องสมาธิแบบกสิณนะครับ กสิณสิบ สิบวิธี <coughs> ในทางพระพุทธศาสนา ที่เรียกกันง่ายว่ากสิณสิบ กสิณสิบอย่าง เป็นแนวทางการปฏิบัติ สมาธิฝึกจิตของพุทธศาสนา กสิณมีอยู่สิบแล้วก็ แยกเป็นกรรมฐาน มีอีกสี่สิบกองกสิณมีอยู่สิบอย่างแล้วกรรมฐานมี สี่สิบกอง วันนี้ขอ สาธยายเรื่อง กสิณก่อนไม่ใช่กฐินนะกสิณ การฝึกจิตการเพ่งการจับอารมณ์ของตัวเองอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียว กสิณแรกคือ <coughs> กสิณดิน การที่แปลดิน ที่แดงสีแดงโดยธรรมชาติสีแดงนะครับสีอื่นไม่ได้ ถ้าสีเหลืองก็ได้แต่ต้องเหลืองแบบ เหลืองแบบจ้าเลยนะ ถ้าเหลืองแบบเศร้าๆนี่ไม่ได้ต้องเหลืองแบบสดอ่ะเหลืองสดอ่ะไม่ใช่จ้าสดสิ นั่นแหละส่วนมากเขานิยมใช้ดินแดงเพราะดินแดงนี่หาได้ง่ายกว่าเหลืองสด <coughs> เอามาวางไว้เป็นกองก็ได้หรือเป็นรูปลักษณ์ไหนก็ได้ที่ที่จริตบุคคลคนนั้นที่จะฝึก แล้วก็เพ่งเพ่งมองจนติดตา นั่นคือวิธีฝึกกสิณดิน กสิณน้ำก็หาภาชนะหรือเพ่งในแม่น้ำลำคลอง ก็ได้ หาภาชนะมาก็ได้น้ำใส สะอาด เพ่งกสิณที่สองคือกสิณน้ำ ครูบาอาจารย์นะ เพ่งจนน้ำพุ่งก็มี ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟัง ไม่ใช่ตัวผมนะเป็นครูบาอาจารย์ผมยังไม่ถึงผมแค่เอาคำของครูบาอาจารย์ มาสาธยายต่อมาเล่าต่อเท่านั้นเอง กสิณที่สามคือกสิณลมกสิณลมเนี่ย ก็คือนั่งสมาธิการฝึกปฏิบัติแบบ ดูลมหายใจดูจมูกตัวเองปลายจมูกตัวเอง ดูว่าลมหายใจสุดถึงไหนเข้าถึงไหนออกถึงไหนยาวสั้นแค่ไหน มีอยู่สองวิธีกสิณลมเนี่ย หนึ่งตามลมหายใจตามก็คือ เขาจะหายใจสั้นก็แล้วแต่เขาหายใจยาวก็แล้วแต่เขา ตามปกติที่จริตบุคคลคนนั้น เคยหายใจมา หายใจแบบสบายสบายว่างั้นเถอะเคยสั้นก็สั้นเคยยาวก็ยาวปกติ ส่วน <coughs> แบบที่สองคือกำหนดลมหายใจ กำหนดลมหายใจนี้ก็เช่นขอยกกล่าวอ้างอย่าง ธรรมะเปิดโลกเขาสมโพธิ ก็กำหนดลมหายใจ ให้สั้นให้ยาวให้เร่ง อันนี้จะเร่งหายใจเข้ากี่ครั้งถึงหยุดถึงเร่งถึงกำหนดอันนี้แล้วแต่จริตของครูบาอาจารย์ที่จะสอนแล้วก็แล้วแต่จริต ของผู้ปฏิบัติเอง บางทีเร่งเลยเร่งเลยก็ได้บางที บังคับให้ช้าอย่างนี้ก็ได้คือเป็นการกำหนดให้ช้าก็ได้ไวก็ได้หยุดก็ได้หยุดลมหายใจตัวเอง อันที่สอง <coughs> กสิณไฟ กสิณไฟในที่นี้ไม่ใช่ไปมอง พระอาทิตย์นะ บางคน ว่ากสิณไฟ ไปมองพระอาทิตย์ อันนั้นไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ <coughs> ไปมองพระอาทิตย์จนตาตัวเองโน่นนั่นนี่ไม่ใช่กสิณไฟเนี่ยก็คือความร้อนในกายเรา ความอุ่นน่ะอุ่นในกายเรา แล้วสิ่งที่มากระทบกายว่ามันร้อนมันร้อนเข้ามายังไง นี่ต่างหาก นั่นแหละคือกสิณไฟ บางคนเพ่งเทียน เพ่งเทียนนี่ก็แรงไป เพ่งกายเราแน่นอนกว่าเพ่งเทียนไม่ได้เพ่งอาทิตย์ไม่ได้ แล้วกสิณกสิณแสง แสงนี่ก็ต้องคือแสงจันทร์หรือว่าแสงไฟอ่อนๆนวลๆสีขาวๆอ่ะ อ่าสีขาวอ่ะ ไม่ใช่ว่าไปแสงแล้วไปเพ่งดวงอาทิตย์ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นผิดวิธี ครับ แสงก็เพ่งแสงให้การเพ่งก็เพ่งให้จนติดติดตาให้เหมือนกันทุกอย่างให้ติดตา <coughs> แล้วกสิณกสิณอากาศนี้ฝึกยาก ก็อากาศมีอยู่ทั่วไปมันจับต้องไม่ได้ นี่ฝึกยากคนใจนิ่งใจอ่อนใจละเอียดถึงจะฝึกได้กสิณอากาศอันนี้ครูบาอาจารย์ไม่ได้เล่าก็ก็ไม่เล่าต่อ <coughs> กสิณสีทีนี้เอาสีแดงก่อนอันดับแรก สีแดง สีแดงก็ เลือดก็ได้ ดอกไม้แดงสดก็ได้ นะ สีแดง เลือดเราก็ได้ สีแดงกสิณสีมีสีแดงนะ กสิณ <coughs> แล้วก็กสิณ <coughs> สีเหลืองกสิณสีมีอยู่สี่อย่าง กสิณดินน้ำลมไฟสี่แล้วก็อากาศแสงสองเป็นรวมเป็นสิบพอดี <coughs> สีแดงแล้วก็สีเหลืองสีเหลืองก็ต้องมีดอกไม้สีเหลืองๆเอาแบบธรรมชาติอะ <coughs> สีเขียวกสิณสีเขียว สีเหลืองนี่ดูน้ำเหลืองเราก็ได้สีเขียวนี่ดูเสลดเราก็ได้อันนี้ก็ได้ธรรมชาติออกจากเรา <coughs> แล้วก็กสิณสีขาว เป็นสิบพอดี อาจจะสลับกันหน่อยนะก็ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอาจจะย้อนไปย้อนมาสลับกัน <coughs> ส่วนมากวิธีการปฏิบัติทุกๆแขนงทุกๆขั้นตอนก็จะน้อมเข้ามาใส่ตัวเราทั้งนั้นเอาง่ายๆเลยเราไม่ต้องไปเอาไกลตัวเรา น้อมเข้ามาใส่ตัวเราอยู่ในกายเราหมดคือกรรมฐาน คือกสิณ ก็อยู่ในกายเราหมดกรรมฐานสี่สิบกองก็อยู่ในกายเรา ไม่ต้องออกไกลตัวยิ่งออกไกลตัวยิ่งห่างยิ่งออกไกลตัวยิ่งหลง เอาง่ายๆดูลมหายใจที่ปลายจมูกเรา ก็ได้ ส่วนกสิณสีอ่ะสำหรับคนที่อะไรนะโกรธ มีโมโหจริต สีสี่อย่างอันอันหลังที่ว่ามานะ ฝึกตัวนั้น โมโหจริตแล้วฝึกตัวนั้นจะได้ผล ส่วนตัวเองชอบสีไหนจริตจริตผู้ฝึกผู้ปฏิบัติจะปฏิบัติชอบสีไหนก็จริตในใจลึกๆอ่ะสมมติว่าสีสีเนี้ยชอบสีไหนก็เลือกสีที่ตัวเองชอบที่สุดฝึก สำหรับคนที่โมโหจริตนะโมโหร้ายโมโหมากโมโหบ่อยๆ ประมาณนั้น สีกสิณสีนี่จะจะช่วยดับได้ นั่นแหละครับ <coughs> ส่วนกับผม ฝึก ทั้งกำหนดลมหายใจแล้วก็ทั้ง ปล่อยลมหายใจ แล้วก็ตามลมหายใจอ่ะนั่นแหละ แล้วก็กสิณสีก็ฝึก เมื่อก่อนก็เพ่งเทียน ไปไปมาก็ กลับมามันไม่ใช่ <laughs> เมื่อก่อนเพ่งเทียน เพ่งตะวันตอนเช้า ชอบนั่งตากแดด รับอรุณตอนเช้ารับแสงแดด นั่นแหละชอบมองพระจันทร์ก็เลยเพ่งพระจันทร์ ฝึกฝึกลมหายใจด้วยแล้วก็เดินจงกรมเดินจงกรมต้องไม่น้อยกว่าสิบแปดก้าวแล้วก็ไม่ไม่เกินสามสิบห้าก้าว ก้าวสั้นก้าวยาวแล้วแต่แล้วแต่บุคคลนั้นๆการเดินจงกรมเดี๋ยวจะสาธยายเล่าต่อ ตอนนี้เก้านาทีกว่าแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเขาเจอกันเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ แล้วก็ สิไปเบิงหมอลำ <laughs> ครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดครูอาจารย์ท่านผู้รู้ผู้ใดจะชี้แนะผิดพลาดประการใดข้าน้อยก็สาธยายตามที่ความรู้ ความรู้เท่าที่ข้าน้อยรู้มาฟังมาข้าน้อยไม่ได้รู้เองเนาะข้าน้อยมีแต่ตามเขาตามองค์ครูบาอาจารย์ตามองค์พระเจ้าแล้วก็ครูบาอาจารย์ เนาะหากผิดพลาดประการใดก็ขออโหสิกรรมด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามก็ขออโหสิกรรมมาณที่นี้ด้วยหรือครูบาอาจารย์ท่านไหนได้ผ่านเข้ามาดูจะชี้แนะก็ยินดียิ่งครับนมัสการครับ